สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ แอนคุงนะครับ กับเกม Plants vs Zombies นะครับ เรามาถึงด่านที่ 1-10 นะครับ ในโหมด Adventure นะครับ ก็ จะรีรออะไรครับ รีบไปขยี้พวกซอมบี้ให้เหลวเละเป็นกล้วยปิ้งกันดีกว่าครับ เชิญครับ แอนคุงเฮานะครับ ด่านที่ 10 นี่ โอ้โห ดูซอมบี้จะเยอะแยะมากมายนะครับ อะไรเนี่ย อุ๊ย ด่านนี้เล่นแปลกๆครับ ให้เราเอา เป็นด่านสไลด์แบบนี้ ให้เรา เอาพืชมาวางนะครับ โอ้อย่างนี้เราก็เลือกเองไม่ได้ ครับ นั่นแน่ระเบิดให้เละครับ ปลูกใหม่ครับ cherry bomb เก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ ไว้ชามฉุกละหุกฉุกเฉินจริงๆนะครับ จะเอามาใช้ได้นะครับ อันนี้ใช้ ต้นไม้วางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมาเป็น wave ใหญ่ๆ2 wave นะครับ ดูจากด้านล่างนะครับ ครับว่าด่านนี้น่าจะเป็น ด่านสุดท้ายของ ด่านหนึ่งใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ด้วยดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อความ ชัวร์นะครับ มันจะได้เข้ามากัดเราไม่ถึงครับ แต่เราขม้ำมันได้ นี่ ยิงครับ มันไม่รอดเราแน่นอนครับงานนี้นะครับ มีตัวกระโดดมาอันตรายอย่างแรง ต้องกำจัดก่อนนะครับ cherry bomb เดี๋ยวเอาไว้ตอน wave ใหญ่ๆครับ นี่ ถ้าเกิดสร้างอีกแถวนึงก็ safe ครับ ปลอดภัยแน่นอน ไม่น่าห่วงครับ โอ้ cherry bomb มาเยอะขนาดนี้ใช้สักลูกจะเป็นไรไป ไอ้หัวกระป๋อง อย่าคิดว่ากลัวนะครับ โอ้ cherry bomb มาเยอะดีจังเลยอย่างนี้ บ้าเลยครับ อันนี้เอาไว้หลังก้อนหินนะครับ จะได้เคี้ยวเพลินๆนะครับ นี่ครับ วางเรียงครับ ไม่น่าจะเดินมาถึงเราได้นะครับ มาแล้วครับคลื่นใหญ่โตมโหฬารบานเด็กเคียงทุ่งนะครับ ก้อนหิน ก็มีนะครับ แต่จะกลัวไปทำไมครับ เพราะว่า เรามี cherry bomb จำนวนมาก บอมมันเลยครับ2ลูกครับ เกลี้ยงครับ นี่ ถ้าทางต้องขุดทิ้งบ้างเสร็จแล้วครับเนี่ยต้นไม้เต็มเสร็จแล้ว นะครับ ขุดไอ้นี่ทิ้งแล้วกันเอาไอ้นี่มาวางนะครับ ขุดไอ้ต้นแบบนี้ทิ้งนะครับมันยิงน้อยนะครับ ขุดไอ้นี่ทิ้งครับเอาต้นนี้มาวางครับ เอาวางนี่แล้วกัน ขุดไอ้ต้นเดียวนี้ทิ้งนะครับ ขุดอันนี้ทิ้งเอานี่มาวาง ส่วนอันนี้มันไม่มีอะไรนะอันนี้ขุดทิ้งเอานี่มาวาง นี่วางเต็มให้หมดนะครับนี่ ขุดทิ้งนี่มานะครับ นี่ทิ้งนะครับนี่วาง นี่ก็ ข้ามมาข้ามมา อุ้ยกินของเราไปเลยกินเลยนี่แน่บอมซะเลย อันไหนที่เป็นอันนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีขนอันเดียวเนี่ยแปลว่ามัน ยังไม่แรงนะครับต้องเอาขนอันเดียวออกให้หมดนะครับ นี่ครับขนอันเดียวนะครับเขาเรียกผมเส้นเดียวครับ นี่ไงโอ้โหก้อนหินมาเยอะวางให้ทั่วไปให้หมดนี่ นี่เต็มหมดแหละ ไม่น่าจะทำอันตรายอะไรเราได้อีกต่อไปแล้วนะครับ Final Web นะครับ อย่าชักช้าครับปอมเลยครับเสียเวลานี่ไงจบครับ โอ้ จบแล้วโอ้โหแบบนี้ง่ายไม่ยากนะครับ ให้อะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดมัดรูมฟรีด้วย0นะครับ อ๋อจะยิงได้สั้นๆนะครับโดยใช้สปอร์นะครับ ยิงไปที่คู่ต่อสู้นะครับเป็นเห็ดนะครับ ก็ ด่านที่ 1-10 นะครับก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมนิดหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ See you again ครับสวัสดีครับ